ยาว กู Rhymekhamhaeng มาแถลงคำในดานแสยมทำปรมาจารย์เป็นแผลกับบ้านสงสารพากันคานเป็นแถวพยาบาลตามมาพาพวกมึงไปพักถ้าง่วงก็นอนไปซะเดี๋ยวหาพระสงฆ์องค์หนึ่งถ้าสมซึงงมพวกมึงก็เข้าไปรอในวัดกูยีแต่บอใบไม้ไม่ฟังเพลงกอไปท้ายของสูงถ้ามึงเป็นหนองหูไม่มีปัญญาพอไปใช้ ผมเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กอะพี่พ่อให้เรียนเปียโนจำความได้คือผมก็เล่นเปียโนพอป.4 ป.5 ผมย้ายไปเรียนเชียงใหม่ผมก็เลยไม่ได้เรียนต่อ เพลงแรกต่อยกับเพื่อนกูไหมยอดฮิตเลยพี่ต้องแบบมาเป็น MP3 ด้วยนะต้องโหลด for share ด้วยตอนนั้นชอบแบบเอามันพี่แต่เรายังไม่เข้าใจมัน ช่วงม.ต้นคือช่วงที่ผมแบบ เล่นวงเล่นได้แทบทุกอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่างซึ่งอันเนี้ยช่วยให้ผมทำ beat ได้คือ beat อะครบองค์ประกอบมันก็ออกมาเป็น beat แล้วสมมติ beat ผมต้องการเสียงกีตาร์แค่แบบเป๊ะเป๊ะแค่เนี้ย ผมก็เล่นแค่นั้นเพราะมันต้องการแค่นี้องค์ประกอบของมันเราต้องการแค่นี้ม.ต้นผมโดนไล่ออกจากโรงเรียนที่เชียงใหม่กลับมาอยู่กรุงเทพคือถ้าผมอยู่ที่นู่นต่อไปชีวิตผมคงไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้กลับมาผมเรียนโรงเรียนชื่อเทรลพี่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เลิกเรียนทุกวันผมกับซีดอกกลับมาบ้านผมแล้วก็ทำเพลงกันตอนนั้นยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยพี่แบบอัดใส่โทรศัพท์อะแล้วเอาเมมยัดคอมด้วยซ้ำอะคือยังไม่ได้อัดในคอมเลยไม่มีไมค์ไม่มีหูฟังไม่มีอะไรเลย ที่บ้านผมรามติดคลองผมก็แบบลงเรือแล้วก็ยาวไปถึงประตูน้ำเลยสบายอะพี่แม่งแบบไม่มีไฟแดงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยชิลๆแล้วก็นั่งเขียนเพลงยืนเขียนเพลงอยู่บนเรือปล่อยมันแล่นไป แล้วโรงเรียนมันอยู่ใกล้บ้านอ่ะผมก็เดินกลับบ้านทุกวันเดินแบบเดินเลียบคลองกลับบ้านเราก็จะเห็นมันตลอด ก็คือผมใช้ชีวิตอยู่แถวเนี้ยบ้านอยู่แถวนี้ตลอดอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวแต่มันก็แบบอยู่ละแวกเนี้ยพี่โซนบางกะปิอะถ้าเราหนีมันไม่พ้นแล้วเราก็ เป็นมันไปเลยแล้วกัน rhyme คำคล้องจองแล้วผมว่ามันแบบ Rhymekhamhaeng make sense you know มหิดลผมซิลว่างไปปีหนึ่งเต็มๆก่อนจะเข้าบางมด ก็คือปีนั้นนะผมแบบทำเพลงอย่างเดียว ก็เป็นปีที่ผมชวนเลจิสเข้ามาทำตอนเรียนก็คือต่างคนต่างเรียนอยู่กันคนละที่ตอนเปิดเทอมก็เขียนเก็บเขียนเก็บแต่งแต่งแต่งพอปิดเทอมก็คืออัดตูม จนกลายเป็น EP แรกของพวกเราชื่อ1997 EP เพราะว่าผมกับเลเกิดปี 97 ปีเดียวกัน โปรเจกต์ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นคอนเซปต์โปรเจกต์หมดเลยอย่างแสนแสบอย่างเงี้ยถ้าพี่ไปฟังแสนแสบมันก็จะออกไทยซะเยอะใช่ไหมพี่แต่คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราเลยรู้สึกว่าเราต้องเป็นกระบอกเสียงให้คนที่แรปอังกฤษในไทยนะเด็กอินเตอร์ในไทยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้งกำแพงไว้ว่าเราจะแรปอังกฤษล้วนนะ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ผมก็เลยทลายกำแพงนั้นลงแล้วก็เริ่มเขียนไทยมากขึ้น Flow Dojo คำนี้เกิดขึ้นตอนที่พวกผมอยู่ที่มหิดลผม เริ่มสอนเพื่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็เหมือนเราไม่มีเพื่อนแบบกลุ่มใหญ่เป็นหลักเป็นแหล่งคนสองคนจากที่นู่นที่นี่ผมก็ดึงมารวมกันพอทุกคนมาแรปด้วยกันเรามาฝึกวิชาโดโจคือสำนักดาบญี่ปุ่นอ่ะพี่ตีดาบไม้ไผ่กันอ่ะเวลาเขาฝึกวิชาอะไรอย่างเงี้ยพอเป็น Flow Dojo ก็คือเราเอา flow มาฟาดกันเปิด beat แล้วก็นั่งฟรีสไตล์กันหรือมันมีสิ่งที่เราเรียกว่าเล่นวอลเล่เล่นวอลเล่คือแรปกันทีละบาร์แบบ punchline ล้วนๆต่อกรกัน คนละบาร์พอมันไม่มี beat เรามีอิสระมากขึ้นเราจะยาวสั้นแค่ไหนก็ได้แต่มันต้องหนักจริงไงพี่ต้องแบบ หน้ายู่กันแบบ ทีนี้มันจะมีรุ่น 2 TMB Thailand's Most Blunted ผมให้คนแข่งกันใน IG ใน Facebook อะพี่เพื่อคัดคนเข้ามาทำแสนแสบมีคนจากอีสานจากเหนือจากใต้อะไรอย่างเงี้ยพี่ทุกคนเก่งมากแรกๆคือทุกคนเก่งกว่าผมหมดเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มแรปไทยเขาสอนเราสิ่งที่เขารู้เราก็สอนเขาสิ่งที่เรารู้สมมติถ้าผมเก่งอยู่คนเดียวผมไม่ได้หลงตัวเองแต่สมมติผมเก่งอยู่คนเดียวทุกคนแบบอยู่ข้างล่างหมด มันจะไปสนุกได้ไงเรามาวัดกันมันต้องเอาทุกคนขึ้นมาก่อนแล้วค่อยซัดกันถึงจะสนุก
กูทำดีแต่กูก็มีกำบังเลยได้เป็นแค่นักกวีวรรณคดีลำนำ
ดันปากกาผมทับศัพท์อังกฤษมา pushing the pen คือเป็นการ เขียนให้มันแบบเทคนิค ยากหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆคือตอนทำแสนแสบอะพี่พอมันเป็นโปรเจกต์ดันปากกาผมต้องตีกรอบว่าเราจะแรปแค่เรื่องแบบนี้นะ แสนแสบคืออะไรหญิงยิงยาที่ผมแบบชอบบอกคนว่าแบบพวกกูแรปบ้ายออย่างเงี้ยกูแรปเก่งมึงแรปกากอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ตีกรอบว่าเราจะแรปแค่เนี้ยคนที่พูดเรื่องที่มันดีกว่าหรือซับซ้อนกว่ามันก็จะเก่งกว่ามันก็จะดูดีกว่าสมมติกูเย็ดเมียมึงกูเย็ดเมียมึงกูเย็ดเมียมึง3คนแล้วอีกคนนึงมาบอกไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีศีลธรรมเลยมันก็ดูดีอยู่คนเดียวพี่ <laughs> นึกออกว่าแบบนึกออกว่าคือมันต้องไปทางเดียวกันเพื่อที่จะวัดกันได้ ผมรู้สึกว่าพอเรา เริ่มอายุมากอยากแรปที่แบบ คนฟังได้อะไรมากกว่านี้
กบสมอโฟกูปางตกกระป๋องเสื้อขาดอมมึงอดฉลองปลดถนอมสองจบมึงหดหัวกุด
ไปเขียนโค้ดอยู่ปีหนึ่งเต็มๆพี่ใจมันอยู่กับเพลงพี่ในเวลางานอ่ะผมอู้งานมาทำเพลงมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นพี่แต่เราห้ามตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะคอมเปิดเขียนโค้ดอยู่เครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งข้างๆก็ทำเพลงอยู่อ่ะพี่ผมรู้สึกว่า อย่างเงี้ยมันเริ่มเดือดร้อนบริษัทแล้วแล้วเราควรจะ ออกเปิดโอกาสให้ทั้งพนักงานใหม่และทั้งบริษัทได้เจอกัน หลังจากปล่อยแสนแสบผมรู้สึกว่า passion น้อยลงแต่ผมว่าไม่ใช่เกี่ยวกับการที่ผมอายุค่ายมันเกี่ยวกับปัญหาในจิตใจผมเองแบบเราแบบเถียงตัวเองข้างในว่าแบบ เฮ้ยเราอยากได้อะไรวะเราเป็นใครกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยพี่ คนที่กำกับ Hometown Flow ชื่อเดลอะพี่เดลเขาได้ไปถ่ายให้พวกไทเทหลายเพลงอยู่แล้วมันมีเพลงหนึ่งที่ไทเททำกับพี่ดายเอนโดฟินเพลงชื่อแสนล้านเหมือนเดลก็ชวนพวกเราไปเป็นตัวประกอบพี่เดนิสก็ไปด้วยคือได้เจอเขาที่นู่นชวนมาเนี่ยพี่ก็แบบมาคุยกันในห้องนี้ ค่ายอ่ะช่วยการที่ผมมาอยู่ค่ายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเรามีกระบอกเสียงที่ใหญ่ขึ้นเรามีคนที่คอย support อยากทำเพลงใช่ไหมทำเพลงเลยคือถ้าตอนผมแบบทำเพลงเองอ่ะเราต้องทำทุกอย่างอันนี้คือไม่ต้องเลยทำเพลงไปเลยที่เหลือเขาจัดการ มันทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้น
กูไม่เอาระบบที่ชินตา เปลี่ยนจากเด็กวิศวะมาสบถและยิงรามอ่ะ
ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเราตั้งใจเรียนวิศวะนะ เราจบมาเราตั้งใจทำงานนะเพื่อให้เรามีเงินเราจะได้ไม่ต้องมาทำเพลงเพื่อหาเงินจากเพลงเราจะทำเพลงเอาแต่ใจได้เลยแล้วเงินมาจากงานแต่ในเมื่อเราตัดสินใจว่าเราไม่อยากทำงานแล้วนะเราอยากทำเพลงใจเราอยู่ตรงเนี้ยมันก็ต้องเอาเงินมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายแล้วผมบางทีก็คิดนะพี่ว่าแบบเรายังไม่แบบไม่ยอมรับจุดเนี้ยว่า เราหาเงินจากเพลงแล้วนะ สิ่งที่เราเคยดูถูกหรือเราเคยว่าอะไรใครไว้ มันย้อนกลับเข้ามาตัวเองเลยพี่มันแบบ เชี่ย ไปรู้สึกอย่างนั้นได้ไงวะถ้าเขาเลือกที่จะเดินทางตามความฝันเขาอะเราควรจะเคารพเขาด้วยซ้ำว่าเขาเลือกทำสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาทำได้แล้วได้ตังค์แล้วอยู่ได้เรายังทำไม่ได้เหมือนเขาเลย rate ที่ YouTube หรือ Spotify มันให้ศิลปินมันน้อยมากมันแทบจะแบบนับไม่ได้เลยเทียบกับแบบสิ่งที่เราต้องใช้เราต้องเลือกที่จะมีความสุขกับมันมากกว่าพี่ถ้าผมเดินออกมาแล้วแบบอันนะผมไม่มีความสุขกับงานผมมาอยู่ตรงนี้แล้วผมยังจะแบบไม่มีความสุขกับตรงนี้อยู่อะ มันก็คงไม่มีอะไรที่ทำให้ผมมีความสุขได้แล้วอะไรก็ไม่อย่างเงี้ย แล้วสรุปเราพอใจอะไรอะเราเลือกที่จะไม่พอใจกับทุกอย่างเลยมันไม่ได้ เป้าหมายของผมคือยกระดับศิลปะขึ้นไปให้ไกลที่สุดทั้ง sound ทั้งการเขียนทั้งทุกอย่างพี่ mix master อะไรมันไม่มีวันจบพี่มันเจ๋งได้กว่านี้อีกเจ๋งได้กว่านี้อีกเรื่อยๆอันนี้คือเป้าหมายในการทำเพลงใช่ไหมพี่แต่ถ้าเป้าหมายในชีวิตผมอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากรวยแต่ผมอยากช่วยคนที่ผมอยากช่วยได้แล้วถ้ามันต้องใช้เงินอ่ะมันก็ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้เงินก็ไม่เป็นไรถ้าผมช่วยเขาด้วยความรู้ ช่วยเขาด้วยเวลาด้วยพลังงานด้วยอย่างอื่น ผมก็จะช่วยเขาผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีนะหลายๆอย่างในชีวิตผมบางคนที่โชคไม่ดีเท่าเราอ่ะมันเป็นหน้าที่เราที่จะทำให้เขาโชคดีขึ้น I'm blessed so I can bless you
Soul Rebel กบฏวิญญาณ ล่าสุดกูหายไป แล้วปรากฏเป็นนินจาช่างแม่งดิ กูไม่เอาระบบที่ชินตา เปลี่ยนจากเด็กวิศวะ มาสบถและยิงรามเช็ค fuck.